สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 มีนาคมนะครับ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนก็คือโบรกเกอร์ Eightcap นะครับโบรกเกอร์ Eightcap เนี่ยเป็นโบรกเกอร์นะครับที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยนะครับ เราสามารถเทรดได้ทั้ง MT4 MT5 แล้วก็ TradingView นะครับ เปิดบัญชีเลือกประเภทบัญชี TradingView แล้วก็มาล็อกอินแล้วก็เทรดได้จากแพลตฟอร์มของ TradingView เลยนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดในแคปชั่นของการวิเคราะห์นี้นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ เราไม่มีคลิปการวิเคราะห์นะครับ แต่ผมได้มีการแชร์ไอเดียนะครับ ไปที่หน้าเพจว่าหากมันไม่เกิดโครงสร้างราคาอย่างที่อธิบายไว้นะครับ ราคาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อไป 1950 1960 นะครับ ซึ่ง มันก็ไม่ได้เกิดโครงสร้างที่ผมบอกจริงๆนะครับ จากนั้นเนี่ยราคาก็มีการปรับตัวลดลงไป 1886 นะครับ แล้วก็ยิงขึ้นไปเลยนะครับ ประมาณ 50 เหรียญถึง 1937 เลยนะครับ อันนี้มันก็เป็นผลจากการที่ในฝั่งยุโรปนะครับ ธนาคารเครดิตสวิสนะครับ ได้ มีการปรับตัวลดลงนะครับของมูลค่าแล้วก็มีการวิตกกังวลส่อแนวโน้มว่าจะถูกปิดนะครับ ตอนนี้ก็เกิดความกังวลนะครับว่าจะเกิดโดมิโนนะครับเป็น bank crisis ต่อเนื่องมาจากสหรัฐอเมริกานะครับ เมื่อวานเป็นแท่ง indecision bar นะครับ indecision bar ก็คือมีไส้เทียนทางด้านบนนะครับ แล้วก็ไส้เทียนทางด้านล่างนะครับ นะฮะก็ ยังมีความไม่แน่นอน แต่ว่าราคาเนี่ยยังปิดอยู่เหนือนะครับ ยังยืนอยู่เหนือ 1,900 นะครับ วันนี้นะครับ เปิดตลาดมาประมาณสัก 3-4 ชั่วโมง ราคาก็ยังเป็นอยู่ใน range นะครับ ซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็น mother bar ก็ได้นะครับ mother bar ก็คือแท่งแม่นะครับ high อยู่ที่ 1937 นะครับ low อยู่ที่ 1886 โดยประมาณนะครับ เราย้อนกลับไปดูโครงสร้างเมื่อวานนิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานโครงสร้างที่ผมได้อธิบายไว้นะครับ ก็คือ มองว่านะครับ หากราคานะครับ จากจุดที่มีการแชร์ไอเดียออกไปเนี่ย ถ้าการเคลื่อนที่มันเป็นไปตามเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือราคาขึ้นไป 1920 นะครับ กิน stop loss ของท่านที่ short แถว 1913 นะครับ จากนั้นปรับตัวลดลงนะครับ กิน stop loss ของท่านที่ buy นะครับ แล้วปรับขึ้นมา 1913 เนี่ย จะเป็นโอกาสอันดีให้เรา short นะครับ แต่ทีนี้มันไม่เกิดนะครับ สิ่งที่มันเกิดก็คือราคาลงไปถึง 1886 นะครับ 1886 เนี่ยก็จะเป็น EMA 20 ของกรอบเวลา 4 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งมันจะทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับ บริเวณนี้นะครับ 1886 ลงมาถึง 1880 เนี่ย ในจุดเทคนิคอื่นๆนะครับ ก็จะเป็น support resistance flip นะครับ จากเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ พอมันเบรกขึ้นมาลงมาก็เป็นแนวรับนะครับ นอกจากนั้นนะครับ นอกจาก EMA 20 นะครับ เป็น support resistance flip แล้วเนี่ย ในกรอบเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ มันก็ยังเป็น demand zone นะครับ จุดนี้นะครับที่ราคาขึ้นไปพอย่อกลับลงมาราคาก็ดีดนะครับ พอเราดูเทคนิคอื่นๆนะครับลาก swing low จุดนี้นะครับ เชื่อมกับจุดนี้ มันก็จะสอดคล้องกันพอดีนะครับ เป็น 3 เทคนิคนะครับEMA 20กรอบเวลา 4 ชั่วโมงนะครับ Demand Zone กรอบเวลา 1H นะครับ เป็น Support Resistance Flip ในกรอบเวลา Day แล้วก็เส้น Speed Line ในกรอบเวลา 1H นะครับ ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับ อย่างรุนแรงเลยครับ Break High เลยครับ ขึ้นไปถึง 1937 นะฮะ ทีนี้ในวันนี้นะครับ คาดการแนวโน้มการเคลื่อนที่จะเป็นอย่างไรนะครับ แผนการเทรดส่วนตัวของผมนะครับ ตอนนี้ย้อนกลับมาดูในกรอบเวลา 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงเนี่ย เปิด Bollinger Band มาดูนะครับ ตอนนี้ราคาลงมาติดที่ Middle Band นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นแนวรับนะครับ ประมาณนี้ จุดแรกนะครับ แนวรับ 1906 โดยประมาณนะครับ ทีนี้แนวต้านปัจจุบันอยู่ตรงไหนนะครับ แนวต้านปัจจุบันก็จะอยู่ประมาณ upper band นะครับ ราคาไม่เกิน 1939 1940 นะครับ หรือว่า high นั่นเองนะครับ 1937 โดยประมาณนะครับ ส่วนแนวรับนะครับของกรอบเวลา 4H ใหญ่เนี่ยก็จะอยู่บริเวณ low นะครับ แถวแถว 1,886 นะครับ ก็คือเป็นแท่ง mother bar นั่นเองนะครับ ราคาก็คาดว่าจะอยู่ในกรอบตัวนี้นะครับ กรอบตัวนี้ก็คือเป็นกรอบใหญ่ๆ ซึ่งเป็นแนวต้าน 1937 1940 นะครับ แนวรับนะครับ 1886 นะครับ แล้วก็แนวรับของ middle band นะฮะ ก็จะเป็นในระยะกลางเนี่ยอยู่ 1906 นะครับ แผนการเทรดเป็นยังไงนะครับ แผนการเทรดในกรอบเวลา 1H นะครับ ท่านที่โฟกัส buy นะครับ ท่านที่โฟกัส buy ให้ลองดูนะครับ พิจารณาตัวแนวรับของเส้นประตัวนี้นะครับ ซึ่งเดิมมันเป็น flag เนี่ย ราคานะครับอาจจะกลับลงมาทดสอบ flag นะครับ แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นไปนะครับ ทีนี้ถ้าเรา buy ขึ้นมานะครับ หรือว่าเรา buy จากเส้น speed line เส้นสีแดงเนี่ย เราควรออกไม่เกิน 1937 นะครับ หรือว่า high เดิมของมันนะครับ อันนี้คือท่านที่มีโฟกัสสำหรับการ buy นะครับ ซึ่งแผนส่วนตัวของผมนะครับ จะไม่ใช่แผน buy นะครับ แผนส่วนตัวของผมเนี่ยจะเป็นแผนในการ sell นะครับ ปรับไปดูกรอบเวลา 15 นาทีนะฮะ วันนี้สิ่งที่ผมเห็นเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็คือช่วงตอนตี 1นะครับ ในกรอบเวลา 15 นาที ราคามีการ drop ลงมานะครับ จุดนี้ drop ลงมา 16 เหรียญ แล้วเมื่อเช้าราคากลับขึ้นไป supply zone นะครับ ก็มีการ drop ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณ 17 เหรียญนะฮะ ตอนนี้เกิด supply zone แล้วนะครับ ตั้งแต่ 1928 ลงมาถึง 1924 นะครับ แล้วก็อีกบริเวณหนึ่งนะครับ supply zone ก็คือแถว high เดิมนะครับ 1937 ลงมาถึง 1933 นะครับสำหรับแผนการ short นะครับ ก็ เริ่มเลยนะครับ เริ่มแรกเลยก็จะโฟกัสอยู่ที่ตัว supply zone บริเวณนี้นะครับ ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น QML นะครับ ซึ่ง อาจนะครับอาจจะไม่ได้ขึ้นไปแล้วนะครับ อาจจะมีการย่อลงไปนะครับ ลงมาติดตัวเส้นประสีแดงอีกทีหนึ่งนะครับ ผมมองว่าตอนนี้นะครับ ราคาเริ่มจะ มีการ distribution ที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ มีการวิ่งกิน stop loss ที่ชัดเจนมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าราคาเนี่ยมีการย่อลงไปต่ำๆกว่านี้นะครับ แล้วก็ดีดขึ้นมาตัว supply zone 1929 ลงมาถึง 1924 นะครับ น่าจะเป็นโอกาสให้เราได้ short อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ต้องดูว่าราคามันจะสามารถ break ตัว speed line เส้นสีแดงได้หรือเปล่านะครับ ส่วนแผนหลักเลยนะครับ ซึ่งเป็น Extreme ปัจจุบันนะครับ ประเมินว่าราคาเนี่ยไม่น่าจะขึ้นไปเกินแถว 1940 หรือว่าแถว supply zone ทางด้านบนได้นะครับ ขึ้นไปตรงนู้นนะครับ น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เกิดการปรับตัวลดลงของราคานะครับ อาจจะกลับลงมาหาช่วง demand zone นะครับ ช่วงนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แถว 1885 นะฮะ หรือว่าลงได้ลึกกว่านั้นนะครับ ก็จะไปแถว 1870 นะครับ แผนหลักวันนี้นะครับ เป็นโฟกัส sell จาก supply zone ทางด้านบนทั้ง 2 โซนนะครับ ส่วนแผน buy นะครับ วันนี้ผมก็จะข้ามไปนะครับ ท่านที่สนใจ buy ก็ลองดูบริเวณแนวรับเส้นประนะครับ แล้วก็แนวรับตัว speed line เส้นสีแดง ขอให้โชคดีมีกำไรในการเทรดแล้วกลับมาพบกันใหม่ในการวิเคราะห์ครั้งถัดไป สวัสดีครับ